และวันนี้นะคะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมชมการเสวนาออนไลน์นะคะวันนี้ก็จะเป็นงานประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 14 ค่ะ งานนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูรณาการของพันธมิตรด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อผลักดันสู่ความสำเร็จบรรลุเป้าหมายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยด้านสุขภาพทุกกลุ่มวัยสู่ความสำเร็จประชาชนสุขภาพดีระบบสุขภาพยั่งยืนค่ะวันนี้กรมอนามัยและสำนักโภชนาการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลสาธารณสุขท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะมาร่วมเสวนาในหัวข้อปรับกระบวนทัศน์พัฒนาสมองบนวิถีชีวิตใหม่ไม่ขาดธาตุเหล็กและไอโอดีนและพิธีปิดการประชุมพบกับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะคะพร้อมพิธีประกาศผลและมอบรางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการค่ะก็จะเป็นการเสวนาทางวิชาการที่มีประโยชน์มากนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทางเพจ Facebook ค่ะ TNN ช่อง 16 และเพจ Facebook ของกรมอนามัยวันนี้ตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึงเที่ยงตรงเลยค่ะ
พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูหลากหลายอาชีพที่สามารถจะช่วยฝ่าวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ไปได้สร้าง